สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง พบพ้อกับบรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้อง 4 โมง เสียงก็สิเปลี่ยนแหน่จักหน่อยพี่น้อง เป็นหวัด เป็นหวัดพี่น้อง เสียงแหบ โอ้ กินยาอยู่คู่คืนก็ยังบ่เซา กลางเว็นน่ะไคแน่ ถึงตกกลางคืนไป เสียงก็แหบเนาะ บรรยากาศพี่น้อง แถวบริเวณรอบๆ บ้านเนาะ แถวบริเวณรอบๆ บ้านเฮือนบ่าวชัย งัวควายกำลังมาพี่น้อง กำลังเข้ามาแต่ป่าหากินเนาะ อันนี้ปล่อยพี่น้อง ยามนี้ปล่อย ค่ำๆ มันก็มา งัวในเฮือนบ่าวชัยพี่น้อง หลั่งไหลเข้ามาแล้ว ยามนี้ของไผก็ <coughs> หมู่นี่ก็กำลังเข้ามาพี่น้อง วันนี้ก็เฮาก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ เฮาเข้าเมืองอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิป เสียงเฮาแหบ เฮาอยากถ่ายแหน่บ่แหน่ จักสิเฮ็ดแนวใด อันนี้สิเป็นมุมสูงพี่น้อง พอเฮาขึ้นมาเทิงเฮือน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอน 4 โมงเนาะ ภายในแถวบ้าน หรือว่าแถวเฮือนบ่าวชัย มันก็มีแสงแดดพี่น้อง นี่เฮือนฟ้า เฮาจะอ่อนแต่งัวนี่แหละ คันเวลานี่แหละมันมาเองเนาะพี่น้อง ปล่อยแบบธรรมชาติเลย นี่นะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบเนาะ มื้อนี้เฮาก็ไปเมืองมาพี่น้อง เฮามีแนวเซอร์ไพรส์เนาะ มาฝาก เซอร์ไพรส์พ่อพี่น้อง ลาวบ่ได้ใส่ดนนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาลุ้นเนาะพี่น้องว่าสิคืออีหยัง นั่นก็คืออันนี้พี่น้อง นาฬิกาหรือว่าโมงเนาะ เฮาซื้อมา ถือว่าแพงเติบแล้วสำหรับเฮาเนาะ เพิ่นตั้งไว้ 1,400 แต่ว่าเฮาก็ต่อเพิ่นได้ 1,300 เพราะว่าของเก่าเรามันตายแล้วเนาะ ตั้งแต่โดน ก็อยากได้ เฮาว่าสิซื้อจั่งใดก็เฮาบ่ทันมีเงิน อันนี้ก็เงินเฮาเก็บออมมาตั้งแต่สิได้ เฮาก็เลยว่าซื้อให้พ่อซะ แต่ว่าตอนนี้พ่อยังบ่อยู่พี่น้อง ให้ลาวมาก่อน เฮาสิเซอร์ไพรส์ลาวว่าลาวสิดีใจหรือบ่พี่น้อง สีเหลืองบ่พี่น้อง มียันต์ห้าแถวอีกพี่น้อง รุ่นยันต์ห้าแถวเห็นบ่พี่น้อง โอ้ อันนี้ก็มีกัน อันนี้ก็ยันต์ นี่พี่น้อง ซื้อมาแต่ปากซองพี่น้อง เขาตั้งมาบ่ก็ใส่นี่แหละ เฮาก็บ่ฮู้เด้อ บ่ใส่นี่เบิ่งบ่เป็นเด้อ นาฬิกาแบบนี้ ตื่นเต้นว่าดีใจ เดี๋ยวท่าเบิ่งพี่น้องว่าพ่อเลาสิดีใจหรือบ่ เปิดละ มาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เอามาแล้วพี่น้อง นาฬิกาก็จะสีหยัง สีทองบ่ สิให้พ่อ บ่ฮู้ว่าพ่อสิดีใจหรือบ่ หันมาดู เห็นอยู่บ่
เห็นบ่
ฮอดแล้ว เห็นอยู่ดอก ใส่ได้อยู่บ่
สีทองบ่
อ้าว สีเหลืองบ่แม่นบ่
เออ
สีเหลืองหรือสีทอง
สีเหลืองนี่แหละ สีทองนั่นแหละ แต่ว่ามัน
ดีใจอยู่บ่
เออ ดีใจแล้ว
<laughs> ดีใจ
แล้วไม่ได้หนุ่มเพิ่งนะ
โอ้ย บ่ได้แว่นดนแล้วพี่น้อง มันตายได้เฮิงแล้ว มียันต์อีกได้นี่นะ นี่นะ รุ่นก่อนนะปีแล้ว ได้ยันต์นะ
ได้ยันต์
นี่แหละ นี่มันเป็นยันต์ ยันต์ห้าแถว อันนี้ก็ได้แก้แล้วนะนี่ก็
คือมันมีได้เลย แต่ก่อนจะได้ยันต์
เอา แต่ก่อนเขาก็ฮิตได้ยันต์ห้าแถว
ก็ตรงนี้มันค่อยเจอเลย
ราคาตั้งไว้อยู่เท่าไหร่วะ 1,500 บ่ หรือ 1,400 แล้ว แต่ว่าลดได้ 100 มันใส่ได้อยู่ ใส่อยู่เบิ่งดู มันแขนดู แท้ใส่แขนเขา แขนเขามันน้อย
ตัดหมู
แขนของน้อยก็ห้อง
เขาตั้งถืกอยู่บ่นี่นะ
แล้ว 6 โมงปลายนะ
หึ 6 โมงเท่าไหร่
6 โมง 10 นาที
เออ อัน
5 นาที 6 นาที
6 นาที
ถืออยู่ดอก
มันน้อยโพดบ่ มันโลโพดบ่
ใช่แบบนี้
เออ เอาแล้วจึงเข่งเขาก็ได้ไหมนะ
เออ
โอ้ ใส่สี ก็เดี๋ยวใส่สีขาวมันจะคือ อันนี้พอใส่สีอันนี้
ผู้ว่าข้างล่างเขาตาผู้ว่า
โอ้ดอ ถามเขาอีกว่าเขาจะเอาก็ได้
โอ้ย หมู่เขาอยู่หันหลายคน เพื่อเบิ่งนะ เขาเอาตัวเลย เขาว่า
ซื้อสีทอง
สีทองละเขาว่า เจ้าสิว่าเอาสีหาวแล้วคือเก่า
อวยพรให้ข่อยแน่เนาะ ได้จาก
สูงประมาณเออ อยู่ดีมีแฮงนะ
เขาหลงนี่นะเฮ้ย
มาด้วยตัวนั้นไป
สาธุเนาะ ปิดก่อนครับ กินข้าวพี่น้อง เมนูก็หลายอยู่พี่น้อง
เห็นอยู่ อ้าว ที่บอกรีบไปแล้ว
เห็น เห็น เห็น
กินข้าวเลยพี่น้องเด้อ
ข้าวนะพี่น้อง
ต้มเขียด จ้ำแจ่ว
ต้มเขียดกับอีหยังนี่ แกงปลาแข่
ปลาตรงนี้นะ
ปลาแข่นี่
ปลาแข่
ไปตึกแฮบ่ มีคนตึกแฮ มีกินบ่แม่
มีส้ม ส้มเขียดนะ มีส้ม มีส้มบ่
มีส้มขาวเลยนี่
มีส้มเขียดส้มลุง
แท้ อีแท้นะแท้ได้เทื่อหนึ่ง ตัวแท้แล้ว แล้วไปหยาดออก คือว่าเฮาว่าแฮเจ้าลงว่าอยู่แล้ว ก็มีหยาดดอก เก่งเฮาก็ได้ แต่ว่าทามนั่นแหละ ใส่ได้ปีหนึ่งก็คุ้มอยู่ดอก
ปีหนึ่งอ่ะ
ให้เจ้าเลย แต่ก่อนจะใส่ได้เฮิงอยู่
ปีหนึ่งปีปลาย
ว่าราคาทำนี่มันก็ เฮ็ดกันน้อยเนาะ
น้อย มันน้อย เขาอัน มันตายจังหวัดนะคะ
คุณเอามาจากที่
นี่เคยไปตึกแฮบ่
ตึกแฮคลองมันไม่ได้
ไป
หนาว
มันไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ตรงนี้ก็น้ำหื้น
ช่วงที่เจ้าไปนั่นเนาะ
น้ำหื้น
น้ำหื้น
น้ำหื้นหลังเนอะ
น้ำหื้น
น้ำหื้นน้ำใช้แล้ว
มื้อนี้หลานก็เมือไปแล้วพี่น้อง ครับ คำแพงคำพา อาจารย์จะเอาก้อย
ตุ่มๆ อยู่
ตัวป่วนนี่แหละ
มันกระเจียว กระเจียวพูดไป
แจ่ว มื้อนี้ก็ได้สองแจ่ว
เขาเอาแจ่ว เขาเอาแจ่วไปให้เห็น
อ่ะ ก็ข้าวติด
เดี๋ยวแม่นะติดเลยเนาะ เนี่ยป่านะ
มันแจกของไหมล่ะ
แล้วก็ทูบนะ
ก็ทูบยังไม่ได้
เข้ามากองเดียว
มันขยายเขาของอยู่อะ
คือดำ
กระทูบยังไม่ได้
หืม
กระทูบยังไม่ต้ม
เออ แต่ว่าซันนี่เพิ่นปิ้งกินก็พอกินอยู่ยามมื้อเช้านะ แต่มาโทรนะ ว่าจะซื้อมาโทรมาเพิ่นลืม บ่ได้ซื้อมาจากมันนี่
เขาก็หาอยู่แถวบ้าน
บอก
แต่ว่ามันซื้อ
ว่าหลับยามมื้อเช้าปิ้งเพิ่น
เขาอันหาอยู่ เขามีเอา เขามีจักที่จะเยอะ
อ้าว ก็ซื้อไว้นะ
ค่อยละพอมันก็กินอยู่ค่ะ ค่อยมีเยอะจ้ะ
เอา
ตัง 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 โอ้
ก็ซื้อไว้ เออ อยาก เขาไปปลูกให้ปีนี้หนา
โอ้ เขาบอกไม่ได้ อันนั้นเราเขาจะออกไปให้เขาได้
ปลูกกับพุ่นแล้วเนาะ เดือน 3 เดือน 4 บ่ แต่ละเทื่อน่ะ แม่น คือบุญเพิ่นแล้วบ่ อันแต่เก่าสมันได้บุญ อันนี้มันยังมีได้บุญ
แล้วเราบอกตัวตรงนี้
ปีหน้าให้เกิดคำสิปลูกแล้ว ค้างนำไว้ สองน้อง
ซื้อข้าว
เขาอยู่บ่
ฮะ
ซื้อข้าว
ยุ
เอาเจ้าพ่อเพื่อเราไปอายมันที่
ไม่ได้พูดอ่าน
เพิ่นเอ็นแล้วจะยังหมามึง
ฮะ เออ
รถจบ
เอาแล้วเจ๊เอามาพี่ เจ๊ก็ดื้อแล้วนะเจ๊นี่อ้าว เอาไป วันนี้มากินข้าวเหมือนกัน มานำรถยก
มานำรถจบ แต่ก็ไม่ได้มานำ
เอาจากผู้ได้
เออ
หมดที่ เพื่อนกันที่เรา
นัดมานำเออ
หยาดกันจะคืนเนี่ย ได้หมา ทางอารมณ์ดีนี่เฮ้อทางอารมณ์ดีมาเฮ้ย
เขาจะมาฉีดวัคซีนบ่ลูกพี่เราไปฉลาม ไปก็ฉลาม
เอ้ยก็ใช่เหรอ
สติ
อืม มันมียาส้มไปแล้ว
เนี่ย
โอ้เสียลูกแต่มียาส้มไปแล้ว
นี่แหงว่าปลาซื่อๆ ต้องมาข้าวชูช่องกอง
อืม
ข้าวชูช่องกองเหรอ
เอานะน้ำยา
ยังเหนียวเลยข้าว
มันมีขั้นส้มแน่เลย
เขากินเนี่ยมันมีเป็นจะกิน
บอก
อันเนี้ย มันมีข้าวโอ้ข้าวโอ้มันทำมีข้าวข้าว
ปกเทินเนาะมีลาย
ส่วนอายุ ปีแรกนี่คือเอ้ยลายเอ้ย แต่ถ้าเป็นได้ปีนี้มันมีเป็น
อืม
ผักมันเป็นบ่กิน กด
มันน้ำมอบไม่ได้
นั่นแหละจังหวะปีแรกนี่ก็จังหวะเห็นเขา
ปีแรกนี่มีดอก
กรุงไทยลงนะป้า
มันก็อันนี้
แล้วก็ดอก ผักไอ้ตื่นมาแบบว่าโทษนะเพื่อน
โทรกันช่วยยาว
มันน้ำมูกมีลาย
ทางบ้านแต่งพวกเข้ามาปูนกับปีแล้วก็แล้วก็ดอก
ช่วยยาวเขาเก็บเอาถุละห้า
กินจนมีวันมีไว้บอก
เดี๋ยวเขาเอ็ดหาย
มันได้จะลุกตัวเลยปีนี้นะ
มันปีนี้คือมีเป็นจ้ะมันเป็นแล้ว
มัน
มันหลุมลาย
มันหนาวโพดบ่มันลมแรงโพด
จังว่ามันหลงมันได้น้ำหมอก
หมอกหนาวโพด
เด็กปีแรกนี่มันมีได้น้ำมันมีได้หลงมันได้น้ำหมอก
นี่ขันหนาวก็เลยน้ำหมอกไป มันไม่เป็นหลุมลาย
หนาวนี่น้ำหมออันนี้ปีนี้ น้ำหมอมีคอยแห้ง
เอาออกเลยนะเฮ้ย
ใช่มันบ่
ไปเลยนะ
มันบ่
หมดละ มันจงไว้ให้ว่าแซงแต่พูดกับซองซอย
อย่างนี้มาทำพิเตะแล้วบอก
มันหมักมันแดด
ไม่ย่านนะ มีได้อันนะบอก โควิดบอก โห บ้านนำบ่ อนุบาลบ่ มันต้องแตกออก มันนำบ่
ปิดบ่
คือว่าเขาว่ามันระบาดเลย รอเลย
เรียนนี่ได้
จังหวะ เพราะว่าเห็นเขาอันโพสต์ลง
ไปแล้ว
มันก็ปิดโรงเรียนมันยักเล็กน้อยเลย เดี๋ยวนี้ มันเป็นไข้หวัดพื้นมาหาในไปจ้าแถวบ้านขุมบ้านนั้น บ่ได้กันไว้เพิ่นเลย
จะพูดหมูจะไปเยี่ยมกันมา มันไม่พอขับมา
เอาละพี่น้อง มาฮอดนี้เราก็จะได้ปิดคลิปเนาะ ก็ขอขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้าเบิ่งมาชม ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวชัย กินข้าวก่อนพี่น้อง สบายดี